ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้ว แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิง โหราโหรา24 Line ID @โหราโหรา24 ให้เขาหาให้ครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่ 11 เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 17 มกราคม สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนั้น ดาวศุกร์นะครับ ดาวเจ้าเรือนลาภะ ได้ย้ายมาทับลัคนาของท่านนะครับศุกร์ทับลัคนาของท่าน ไปอยู่กับดาวเกตครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนั่นหมายความว่าโชคลาภต่างๆในเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาธนูนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเหลือเกินนะครับ อีกทั้งนะครับ ดาวเสาร์เองก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินมาแล้วก่อนหน้านี้ ดาวพฤหัสเองเป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาธนูก็โคจรอยู่ในเรือนการเงินเช่นกัน สัปดาห์หน้านี้เป็นสัปดาห์แห่งการรับทรัพย์ของชาวลัคนาราศีธนูจริงๆนะครับ การงานจะโดดเด่นกันตั้งแต่ต้นสัปดาห์เลย วันจันทร์วันอังคารจะมีโชคดีจากเรื่องของงานหรืองานที่จะต้องเดินทางนะครับ แล้วก็วันพุธวันพฤหัสจะมีการติดต่อหรือการดีลงานใหม่ๆเข้ามา ก็ล้วนแล้วแต่เป็นไปในทิศทางที่น่าพึงพอใจทั้งสิ้น ดาวการเงินที่ผมบอกว่ามันโดดเด่นนั้นนะครับ ก็ดูได้จากดาวศุกร์ที่โคจรมาทับลัคดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ได้ตำแหน่งมหาจักรด้วยเมื่อมันมาทับลัคตรงนี้ ส่วนดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงิน ก็จะเห็นว่าดาวสองดวงนี้เดินนะครับ ให้ผลดีกับเจ้าชะตาลัคนาราศีธนูอย่างมาก นั่นก็หมายความว่าการเงินจะดีเยี่ยมทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับของชาวลัคนาธนูนั้นคงจะต้องบอกว่าดาวศุกร์นั้นนอกจากเป็นดาวที่มาจากเรือนลาภะแล้ว ดาวศุกร์ยังมีแสงในตัวของมันเองนะครับ ในเรื่องของความรักในเรื่องของสัมพันธภาพต่างๆ ถ้ามาทับลักษณ์ตรงนี้ ชาวลัคนาราศีธนูจะได้รับความสุขจากความรักหรือความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี อีกทั้งดาวศุกร์ที่มาทับลัคนาตรงนี้นั้นมาอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสนะครับ ต้องบอกว่าดาวศุกร์ในตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรชาวลัคนาธนู จะมีเสน่ห์ในวงสังคมรอบกว้างอย่างมากทีเดียว หมายถึงใครๆที่ได้มารู้จักชาวลัคนาธนูนั้นก็มีความรู้สึก happy มีความรู้สึกปรารถนาที่อยากจะมีไมตรีที่ดีกับชาวลัคนาราศีธนูตามโครงสร้างของดวงดาวตรงนี้นะครับ ท่านที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วสัมพันธภาพดำเนินไปได้อย่างดีส่วนชาวลัคนาราศีธนูท่านใดที่ยังโสดดาวศุกร์มาทับลัคจะมีความรักเข้ามาเกี่ยวข้องกับท่านอย่างแน่นอนแล้วก็ดูแล้วน่าจะไปได้ในทิศทางที่ดีด้วยเหตุผลเพราะว่าดาวศุกร์ที่ทับลัคนาตรงนี้อยู่กับดาวเกตดาวเกตเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เป็นความบังเอิญอยู่แล้ว ชาวลัคนาธนูที่ยังโสดอาจจะมีโอกาสจะเจอกับความรักแบบบังเอิญก็ได้ยังไงก็ตามขอให้ชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านโชคดีครับสัปดาห์หน้าจะเป็นสัปดาห์ที่ดีมากๆเกี่ยวกับการเจรจาในเรื่องของงานหรือโปรเจกต์ใหม่ๆด้วยนะครับซึ่งมีโอกาสจะรับทรัพย์แน่ๆขอให้โชคดีครับ
ต้องการเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับชีวิตของท่าน ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666
สนใจลงโฆษณากับทาง YouTube ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยผ่านสายตาท่านผู้ชม 80,000 ถึง 100,000 วิวต่อวันเจ้าของรางวัลแพลตินัมจาก YouTube อเมริกาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Line ID Master หมิง 6666 สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล